นายกเทศมนตรีนครเชียงราย พร้อมคณะผู้บริหารเทศบาลนครเชียงราย ข้าราชการและชุมชนในเขตเทศบาลนครเชียงราย ได้ร่วมจัดกิจกรรมวันสงกรานต์ภายใต้ชื่อเทศบาลนครเชียงราย ร่วมสืบสานป๋าเวณีปีใหม่เมือง จุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ ที่สวนตุงและโคมนครเชียงราย โดยมีชาวเชียงราย ชาวชุมชนเทศบาลนครเชียงราย หกสิบห้า ชุมชน และนักท่องเที่ยวเดินทางมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ และรวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงราย โดยสองปีที่ผ่านมาได้งดจัดกิจกรรมไป สำหรับงานสืบสานป๋าเวณีปีใหม่เมือง จศ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ ได้จัดขึ้นในวันพุธที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยภาคเช้าได้มีการทำบุญตักบาตร ขบวนแห่พระพุทธศรีหิงค์และพญาเมืองรายมหาราช โดยมีนายภัสกร บุญยรักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยหน่วยงานข้าราชการทหารตำรวจ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร โดยขบวนได้เริ่มจากสี่แยกสุริวงศ์ ถนนธนาลัย ไปจนถึงสวนตุงและโคม นครเชียงราย และในวันเดียวกันเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา มีกิจกรรมการแข่งขันทำลาบพื้นเมือง การแข่งขันส้มตำลีลา การประกวดเทพีสงกรานต์ พร้อมกันนั้นยังมีศิลปินบัวบานม่วนขนาดมาร่วมสร้างสีสันให้ความบันเทิง โดยสงกรานต์ปีนี้แม้ไม่มีการเล่นสัตว์น้ำแต่ก็สร้างความสนุกสนานให้กับชาวเชียงรายอย่างมีความสุข ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ทางเทศบาลนครเชียงรายได้จัดตกแต่งสถานที่ให้ร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์หรือปีใหม่เมือง ด้วยการอัญเชิญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในเขตเทศบาลนครเชียงรายสี่เขตมาให้ประชาชนส่งน้ำขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
มันชนิดปีไหลอ่ะ